สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับผม พบกับผมอีกครั้งนะครับกับ 108 ปัญหา AutoCAD นะครับผม วันนี้จะมาพูดถึงปัญหาที่น้องๆบางคนอาจจะเจอนะครับ ใครที่มีแบบฝึกหัดที่ 5.6 นะครับ ก็เปิดขึ้นมาดูได้นะครับ ผมอยากจะแนะนำแบบฝึกหัดตรงนี้ด้วยนะครับ หลายคนอาจจะสับสนนิดหน่อย นะครับ อ่ะฝั่งด้านขวามืออันนี้ไม่เกี่ยวนะครับ อันนี้เป็นแค่สัญลักษณ์ที่ทำขึ้นมาเฉยๆ ส่วน ฝั่งด้านซ้ายมืออันนี้คือฟอนต์นะครับ คือฟอนต์ตัวหนังสือที่ ส่วนใหญ่น้องๆอาจจะเจอปัญหาลักษณะนี้ก็คือเครื่องหมายคำถาม นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะ ผมแยกเป็นหัวข้อก่อนนะ คือ 1 เราจะรู้ได้ยังไงถ้าเราติดตั้ง 13 ฟอนต์ไทยแห่งชาติไปแล้ว เราจะเช็คจากตรงไหนนะครับ 2 เมื่อเปิดไฟล์งานขึ้นมา แล้ว ยังเป็นเครื่องหมายคำถามอยู่ โดยโปรแกรมไม่ได้แก้ให้โดยอัตโนมัติต้องทำอย่างไงอ่ะเอาทีละจุดก่อนนะครับ อ่ะก่อนอื่นนะครับ เรากดไปที่ annotate นะครับ กดไปที่ annotate นะครับ ปกติถ้าสมมุติว่าสไตล์มันมีการตั้งสไตล์แบบนี้ไว้นะครับ ถ้าเรากดไปที่เครื่องหมายคำถามนั้นๆนะครับ มันก็จะโชว์ให้เห็นว่า เครื่องหมาย ตัวหนังสือเหล่านั้นเองอ่ะมันอยู่ในสไตล์ไหน ปัจจุบันมันอยู่ในสไตล์ Cordia SHX ใช่ไหมครับอ่ะทีนี้ถ้าเราอยากจะแก้ ให้ Cordia SHX เนี่ยมันอ่านเป็นภาษาที่อ่านออกได้จะทำยังไง เลื่อนเมาส์มากดที่ตรงนี้นะครับ Text Style จากนั้นให้เราคลิกที่ Cordia SHX นะครับ นี่นะฮะ ทีนี้ให้เรากดที่หัวข้อฟอนต์หลังจากที่ font name นะฮะ หลังจากที่ติดตั้ง 13 ฟอนต์ไทยแห่งชาติเข้าไป ให้เราคลิกตรงนี้นะครับ จากนั้นก็พิมพ์ตัว T นะครับ T นะครับ นี่ จะเห็น 13 ฟอนต์ไทยที่มีการติดตั้งเข้ามานะครับ จากนั้นผมจะเลือก 1 ตัวก็คือไทยสารบัญ PSK กดเข้าไปนะครับ ดังนั้น Cordia SHX จะมี font name ชื่อไทยสารบัญ PSK นะครับ สรุปกรณีนี้ลงฟอนต์ 13 ฟอนต์ไทยแห่งชาติได้นะ มีนะ กด apply ไป กด close ออกไป ฝั่งด้านนี้จะแก้ครับ อันนี้ถูกต้องนะครับ แต่ฝั่งด้านนี้ไม่นะ อันนี้อย่าสับสนนะครับ นี่แค่ทำให้ดูเฉยๆนะ ดังนั้น สรุปก็คือ เราสามารถตรวจสอบ 13 ฟอนต์ไทยแห่งชาติได้ว่าลงได้ไหมนะครับ จาก วิดีโอ นะครับที่อยู่ในบทที่ 5 นะครับ 5.6 จะมีวิดีโอวิธีการลงอยู่ แต่ถ้าลงเข้าไปแล้วภาษา เครื่องหมายคำถามยังเป็นแบบนี้อยู่ก็ใช้วิธีที่ผมทำให้ดูนะครับ คือวิธีการแก้นะครับผม เหมือนกันถ้าเพื่อนๆน้องๆรับแบบจากคนอื่นมาแล้วมันเป็นเครื่องหมายคำถาม ให้คลิกเข้าไปที่ตัวอักษรนั้นๆนะครับ หรือคลิกเข้าไปที่ตัวอักษรแล้วคลิกขวา แล้วก็เลือก select similar อันนี้จะเป็นการเลือกตัวอักษรทั้งหมด นะครับที่เป็นตัวอักษรนั้น จากนั้นก็ค่อยแก้นะครับ โดยขั้นตอนที่ผมกล่าวไปในข้างต้นนะครับผมอันนี้ก็เป็นวิธีการแก้ปัญหาเพื่อจะมีประโยชน์กับน้องๆบางคนนะครับ ก็ฝากแชร์ด้วยอะไรกันนะครับผมเช่นเดียวกันนะครับ แบบฝึกหัดที่ผมพูดถึง นะครับ อยู่ในคอร์สเรียน All in One นะครับคอร์สเรียน All in One ใครที่สนใจก็เข้าไปดูรายละเอียดได้นะครับ ทั้งใน Shopee และ Lazada มีหัวข้อการเรียนการสอนบอกรายละเอียดต่างๆนะครับ ว่ามีสอนอะไรบ้างนะครับ ในนี้ก็จะมีบอกเนาะเข้าไปดูได้นะครับนี่ฮะ บทต่างๆที่มีการสอนนะครับ ทีนี้ถ้าใครสนใจนะครับ ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ที่ ID Line A ตัวเล็ก 0109251 นะครับ ถ้าใครติดต่อมาสั่งซื้อทางไลน์ผมจะลดให้ 20% นะครับลดให้ 20%ทุกคอร์สที่อยู่ ใน Shopee และก็ Lazada ในนี้ก็จะมีในร้านจะมีคอร์สเรียนอื่นๆนะครับ ทีนี้ ใครที่สนใจจะสั่งซื้ออาจจะดูก่อนว่ามีโปรแกรมอะไรบ้าง แล้วก็จะหน้างานจะใช้ประมาณไหน นะถามก่อนดีกว่านะครับ ส่วนใครที่สนใจจะ เรียนคอร์สเรียนส่วนตัวทางไกลเรียนเป็นคอร์สเรียนตัวต่อตัวนะครับ ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ที่เบอร์โทร 098 509 8861 นะครับ ID Line A ตัวเล็ก 0109 2551 นะครับผม เดี๋ยวเจอกันในวิดีโอตอนถัดไป สวัสดีครับ